คือว่าไอ้ไอ้ตรงนี้ต้องให้ระวังตัวเองครับ เพราะว่าต่างคนก็ไม่อยากให้ติดอยู่แล้วแน่นอน คือผมก็ไม่อยากให้ให้คุณติดและคุณก็ไม่อยากผมติด เพราะถ้าหากว่าไม่ระวังตัวเอง มีโอกาสมาเจอผมได้ตรงนี้นะ <laughs> มีโอกาสมาเจอได้สูงเลย
นี่เป็นคำกล่าวของนายขจรพงษ์สังขกุล สัปเหร่อวัดมหัตตมังคลาราม หรือวัดหาดใหญ่ใน อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ผู้ทำหน้าที่ด่านสุดท้ายในการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ที่ได้เตือนสติทุกคนให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทการ์ดอย่าตก แม้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะลดลง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการป้องกันตนเองของทุกคน หากละเลยกลับมาใช้ชีวิตปกติแบบไม่ป้องกันตนเอง โอกาสตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะกลับมาเพิ่มสูงขึ้นได้ตลอดเวลา พระสงฆ์วัดมหัตตมังคลารามวัดหาดใหญ่ในได้ทำหน้าที่เป็นที่พึ่งในยามยากให้กับประชาชนในการสงเคราะห์ฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยสวดอภิธรรมให้กับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากเมื่อศพมาถึงเมรุจะนำเข้าเตาเผาทันที และญาติไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้เห็นร่างของคนที่รัก เพราะศพจะถูกบรรจุอยู่ในถุงซิปล็อก สองถึงสาม ชั้น และบรรจุอยู่ในโลงไม้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันเชื้อกระจายออกสู่ภายนอก ในขณะที่อีกหลายศพที่ไม่มีญาติมาร่วมส่งร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย และบางรายไม่มีแม้ญาติที่จะกลับมารับกระดูกด้วย ทางวัดได้จัดการฌาปนกิจศพตามประเพณีอย่างดีที่สุด รวมถึงการเก็บกระดูก ห่อผ้าเขียนชื่อเก็บไว้ จนกว่าญาติผู้เสียชีวิตจะสามารถมารับกลับไปทำบุญได้ โดยได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมา
พระสงฆ์มีความสุขที่ได้ช่วยอาตมามีความสุขที่สามารถที่จะคลายความทุกข์ใจของโยมได้ ตัวเนี้ยสำคัญที่สุด นะให้เป็นสรณะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของคนไทยเราชาวพุทธเรา เราเนี่ยจะต้อง เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตพระพุทธเจ้านี่ตรัสว่าบุคคลมีศีล หนึ่งบุคคลมีธรรมหนึ่งนะธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเราไม่ประมาทในชีวิตเนี่ย เราสามารถที่จะดำเนินอยู่ได้แต่ถ้าเราประมาทบางคนไม่ประมาทแต่มันเป็นกรรม เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจบริหารไปเถิดทุกวันบริหารทุกตัวนี้ให้เป็นอย่าง ปัญญาอย่างชาญฉลาด แล้วเราก็จะอยู่รอดปลอดภัย นะอันขอเจริญพร
ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการเป็นวัดที่ทำหน้าที่ในเรื่องการสงเคราะห์เป็นหลักสำคัญ เพราะมองว่าวัดทุกวัดล้วนเกิดจากการบริจาคของประชาชน เมื่อประชาชนเดือดร้อน วัดจะนิ่งดูดายไม่ได้ ในขณะเดียวกัน วัดต้องทำหน้าที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวพุทธ ในการเป็นที่พึ่งทางใจ ให้ข้อคิดคติธรรมในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะในยามวิกฤตที่ทุกคนต้องเผชิญกับความเครียด ความยากลำบากในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การดำรงชีวิตในปัจจุบันต้องยอมรับว่าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะทุกคนต้องอยู่กับโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ภายใต้มาตรการป้องกันและดูแลตนเอง ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด มีวินัยในตัวเอง ตั้งการ์ดให้เข้มแข็งไม่ประมาท มีสติในการดำเนินชีวิต เพื่อปรับตัวให้อยู่กับโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ได้อย่างปลอดภัย บดินทร์พรหมสุขถ่ายภาพ สุภาวดี บุญมี ทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลา รายงาน